เราไปต่อไปค่ะ แล้วดวงจรปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เราถึงอ่วมหนักได้ขนาดนี้ เฮ้อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีของกฎระเบียบค่ะ ต้องชัดเจน แล้วก็ต้องมี structure หรือโครงสร้างที่เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป๋ไปเป๋มา ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ต้องมีวินัย ไม่ใช่ทำอะไรตามใจตัวเองค่ะ แล้วก็ต้องมีความอดทนอดกลั้น เพราะมันเป็นศึกระยะยาวค่ะ ไม่ใช่คิดว่าโอเคผ่านระลอกนั้นไปแล้ว เดี๋ยวมันก็พ้นแหละ ไม่ค่ะ ศึกยาวนานค่ะ เนี่ย ถ้าใครมีโหราจารย์ไปช่วยแนะนำรัฐบาลหน่อยนะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้จะได้รู้ว่าเราจะต้องมีระลอกต่อไปแน่ๆเลย ไม่ใช่ว่าเอ่อระลอกแรกเราสู้ได้เราจบ ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ต้องมีความเข้มแข็งมากๆ เข้มแข็ง ไม่ใช่แบบงอแงโวยวายจ้าแม่แม่ ไม่ค่ะ เพราะอะไร เพราะมันมาเป็นดาวเสาร์เห็นไหมเสาร์ เสาร์ทรานสิต เสาร์จรมาทับ โอ้โห แม่งจุดสูงสุดของดวงชะตาเส้น เอ็ม ซี แล้วก็หมายถึงรัฐบาลด้วยนะคะ ผู้นำรัฐบาลเป็นจุดสูงสุด แล้วเป็นเสาร์มาเป็นเกษตรราศีกุมอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเขาจะแรงเขาจะมีน้ำหนัก เขาจะมีพลัง เขาจะมีความแม้สามวลเขาจะมหาศาลน่ะ เพราะเขามาเป็นแบบเกษตร ใช่ไหมคะ เกษตรราศี ราศีกุม คราวที่แล้ว ราศีที่แล้วมังกรแล้วเกษตรแล้วนะ กุมก็เสร็จเพราะนั้นห้าปีเต็มเลยที่เสามีกำลังมากนะคะ แล้วเสาของเราอยู่ตรงไหน เสาของเราอยู่เรือนเก้า เป็นดาว เป็นดาว เอ่อ ไม่ใช่อยู่เรือนเก้า เป็นดาวเจ้าเรือนเก้า ก็คือบรรดาปราชญ์ทั้งหลาย บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีภูมิรู้ มีภูมิปัญญาที่สูง เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ถ้าเราใช้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีภูมิปัญญาภูมิความรู้ที่สูง และเป็นภูมิภูมิความรู้ที่จริงนะคะ ผ่านการพิสูจน์ในเรื่องโครงสร้างมาแล้วนะคะ เราจะรอดค่ะ เราจะรอดค่ะ ไม่ใช่เป๋ไปเป๋มานะคะ แล้วก็รัฐบาลของเราต้องเข้มแข็ง เพราะว่าอย่าลืมนะ เสาเป็นเจ้าราศีเนี่ย ตั้งแต่เรือนสิบ คือเป็นเจ้ารา เป็นเจ้าราศี เป็น เป็นเจ้าเรือนของรัฐบาลและผู้นำประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้มแข็งค่ะ คุณต้องมาเป็นกลุ่มอ่ะ คุณต้องมาเป็นคนที่เป็นเสาหลักอ่ะ เสาหลักที่ ที่คนทั้งชาติพึ่งพาได้อ่ะ แล้วเวลาสั่งการอะไรคำสั่งนั้นต้องชัดเจน และต้องเป็นไปตามกฎระเบียบเป๊ะ ไม่ใช่ว่าสั่งแล้วปั๊บก็ไม่ทำตามกฎระเบียบ ไม่ใช่นะ อันนี้พี่โจอ่านตามดวงอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ความเห็นส่วนตัวไปเลยนะคะ พี่โจอ่านตามดวงล้วนๆ เพราะฉะนั้นพี่โจจะต้องใช้การอธิบายนะคะ ตัวเสาเนี่ยหมายถึงผู้นำอยู่แล้ว เอ่อ ในดวง Montanee Astrology ดวงประเทศนะคะ แล้วเสาจรมาก็แปลว่าเสาได้พาเอาเรื่องของ ของตัวเองนั้นน่ะ เอ่อมามาอยู่ใน การเคลื่อนที่หรือการจรแล้วเข้ามากระทบอะไรดันทะลึ่งมากระทบเรือนตัวเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้นำมาเจอผู้นำนะคะผู้หลักผู้ใหญ่มาเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นราศีกุมซึ่งเป็นเกษตรเกษตรหมายถึงความมั่นคงหนักแน่นเพราะฉะนั้นหมายความว่าต้องมั่นคงหนักแน่นต้องเป็นหินผาต้องไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและต้องมีความเข้มแข็ง และเสาเนี่ยเขาเป็นดาวแก่ผู้ใหญ่ต้องต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่พึ่งได้ไม่ใช่งงแงงงแงงงแงงนะคะเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราต้องเลิกงงแงงงงแงง นะคะแล้วทำตัวเป็นคนที่พึ่งได้ เราหนักตั้งแต่มีนาเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดคือปีนี้แหละ เสาจรมากลุ่ม เอ็ม ซี แล้วยังไม่พอค่ะ กลุ่มพลูโต ดาวคู่ของเสาพลูโตก็คือเสาเสาพฤหัสเข้าไปถึง entrepreneur ใช่ไหมคะเฒ่าแก่เจ้าของกิจการ คนที่สร้างสร้างอาณาจักร empire อะไรใหญ่ๆนะคะ เสากับพลูโตหมายถึง loss กับ pain ค่ะการสูญเสียและความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้าเราไม่ใช้ความเป็นผู้นำที่หนักแน่นเราไม่วางกฎระเบียบที่เคร่งครัดและปฏิบัติตามนั้นเราไม่เราไม่วางกรอบกติกาที่มี structure หรือมีโครงสร้างที่ชัดเจนเพื่อที่ว่าประชาชนทั้งประเทศจะได้เดินตามได้แบบที่เป๊ะๆหนึ่งสองสามสี่โอเครู้แล้วว่าจากหนึ่งไปสองจากสามคือ คือคือคือเป็นแบบแปลนอะ เป็นแบบเป็นแบบแผนที่คนจะไม่ต้องถามไม่งงไม่สงสัยไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมารายวันแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่เจอ loss กับ pain เยอะมากแต่ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วเรามาแก้ใหม่เพราะอะไรขอโทษนะคะเสาเขาจรเลยไปแล้วตอนนี้เขากำลังเล่นธุรกิจค่ะ ถอยหลังกลับ เราจะเจออีกนะคะ เราจะเจอเหตุการณ์นะคะแล้วหนักเลยคราวนี้ กลางสิงหาต้นกันยายนค่ะเราจะกลับมาหนักอีก สิ่งที่เรารอไว้จะถูกเลื่อนออกไปจะช้า แล้วต่างชาติอาจจะถอนตัวเรื่องอะไรไม่รู้เพราะว่าเสาเนี่ยนอกจากเขาเป็นเจ้าเรือนสิบแล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนเก้าหมายถึงต่างด้าวต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ถอนตัว อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเราความรู้ที่เคยใช้มันมันมันไม่ได้ผลและมันมันล้าหลังเพราะว่าเขาถอยหลังนะมันอาจจะล้ามันจะเอาเอาเดทไปนะคะเราต้องปรับตัวใหม่ทีนี้ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว กลางสิงหาต้นกันยายนนะคะแฟนนั้นแฟนของพี่โจได้รู้แล้วเราจะกลับมาหนักอีกเตรียมตัวซะ สิ่งที่เรารอไว้ช้าๆ นะคะ เพราะฉะนั้นที่เรานัดไว้มันจะไม่ได้เราต้องเตรียมแผนค่ะ ทางแก้ทำยังไงคะการอ่านดวงชะตาที่ดีในคอร์สเบสิกสอนไปแล้วต้องบอกทางออกด้วยค่ะ ต้องบอก เอ่อต้องบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็บอกข้อมูลว่ามันมาลักษณะยังไงแล้วก็บอกว่าทำไมเสร็จแล้วปั๊บต้องบอกทางแก้นะคะ ทางแก้อยู่หน้าถัดไปแต่พี่โจจะบอกทำไมก่อนนะคะทำไม Saturn เนี่ยหมายถึง karmic debt มันเป็นสิ่งที่เราอ่ะเออมันเป็นอดีตค่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรก็ตามที่มันมากับเสาเป็นเรื่องเดิมค่ะเป็นเรื่องเดิมความผิดเดิมซ้ำซากเรื่องเดิมที่เราควรจะแก้ตั้งแต่แรก แล้วเราไม่แก้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแก้มันจะสร้างคุณสมบัติที่มั่นคงและยาวนานเป็นคุณสมบัติใหม่ที่ดีงามไปตลอดชีวิต ไปตลอดชีวิตของเราจนวันตายเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยเราแก้ คุณสมบัติที่ดีอันนี้จะติดตัวเราไปตลอด และให้รู้เลยว่าวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะอย่าลืมเสาเขาทับ พลูโตพลูโตเป็นดาวประจำ crisis อยู่แล้วนะคะเพราะเขาเป็นเจ้าราศีพิจิกแล้วก็เจ้าเรือนแปดโดยธรรมชาติดั้งเดิมนะคะมาแต่อ้อนแต่ออกมันหมายถึงราศีพิจิกเรือนแปดหมายถึง crisis หมายถึงวิกฤตเราจะเจอ crisis เราจะเจอการสูญเสีย นะคะแล้วก็ Saturn กับพลูโตเนี่ย โดยตัวมันเองแล้วก็ยังหมายถึง government เพราะฉะนั้นผลน่ะที่จะเกิดขึ้นจะเกิดกับโดยตรงกับรัฐรัฐบาล โดยและก็ผู้นำรัฐบาล โดยตรง นะคะ หรือประมุขประเทศ ก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วตอนนี้มันจะกลางสิงหาจะต้นกันยา เตรียมตัวไว้แก้ค่ะมันเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมหันกลับไปทบทวนความผิดเดิมๆของเรามีอะไรมีอะไรที่เรายังไม่ทำนะคะมีอะไรที่เรายังไม่ได้เข้าจัดการแก้ไขอย่างถูกต้อง ป่ะเราไปดูทางแก้กันนะคะ ทางแก้ค่ะหนึ่งเลยนะคะ ผู้นำต้องเด็ดขาดค่ะเพราะว่าเสาเขามาเป็นเกษตร แล้วก็ลอยเรือนสูงสุดของดวงชะตาคือเรือนสิบเพราะฉะนั้นต้องทำ เด็ดขาด Saturn เนี่ย Saturn น่ะเป็นเสาหลัก Saturn ต้องเป็นอะไรที่ที่มั่นคงแน่นอนแล้วก็แล้วก็จับต้องได้นะคะ แล้วก็ disrupt วิธีการจัดการใหม่หมดค่ะวิธีเดิมใช้ไม่ได้ผลละนะคะ disrupt เลยเพราะว่าราศีกุมราศีกุมหมายถึง disrupt disrupt คือการพลิกการเปลี่ยน ใหม่ทั้งหมดนะคะต้องใช้วิธีคิดใหม่ทำใหม่ ต้องใช้วิธีที่ที่ปฏิวัติของเดิมที่เคยเป็นมานะคะต้องกล้า กล้าหาญเพราะว่าราราราศีกุมอะ ราศีกุมคือต้องกล้าทดลองค่ะ ทดลองแล้วก็เอ่อราศีกุมเป็นราศีฟิกซ์ เสาเป็นเป็นราศีของความมั่นคง เวลาที่เราจะต้องทดลองอะไรก็ตามแต่นะต้องไม่ถอยนะ คือคือพอพอตัดสินใจไปแล้วอะค่ะต้อง stick อะ stick ก็คือต้องอยู่กับมันอะ ไม่ใช่ผีเข้าผีออกชักเข้าชักออกวันนี้สั่งพรุ่งนี้ถอนไม่ได้นะคะเปลี่ยนใหม่ disrupt วิธีการจัดการใหม่หมดเลยนะคะข้อหนึ่งผ่านไปแล้วนะ นะคะ สองต้องร่วมมือกับคู่กรณีค่ะเพื่อ the greater good เพราะอะไรย้อนกลับไปนะคะ พี่โจขอ ย้อนหน้ากลับไปนี่ เพราะว่า เสากุมพลูโตพลูโตเป็นเจ้าเรือนเจ็ดค่ะคู่กรณี เราอะ ใช้วิธีการเผชิญหน้ากับคู่กรณีแล้วก็ปฏิเสธความเป็นอยู่ของเขาอย่างที่บอก พี่อ่านดวงจากดวงนะไม่ได้เกี่ยวกับความคิดเห็นทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ความเชื่อทางการเมืองของพี่โจหรือรสนิยมทางการเมืองของพี่โจอุดมคติทางการเมืองของพี่โจไม่เกี่ยวกับการอ่านดวงในนี้ทั้งสิ้นอ่านตามแฟกต์ของ ดวงชะตาจริงๆนะคะต้องร่วมมือกับคู่กรณีแทนที่แทนที่จะเผชิญหน้าค่ะ แล้วก็ร่วมมือกันเพื่อ the greater good เพื่อผลประโยชน์ของมวลชน และสาธารณะและมวลมนุษยชาติเลยด้วยซ้ำถ้าเราทำได้มันจะเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติเพราะราศีกุมค่ะ มันไม่มีส่วนตัว ราศีกุมไม่มีส่วนตัวค่ะ ราศีกุมต้องเอาต้องเอาไม่ใช่เสียสละนะเสียสละต้องเป็นมีนกุมนี่เขาหมายถึงเขาเขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่เอาเอาอะไรเป็นแบบ personal หรือส่วนตัวเช่นเดียวกันคู่กรณีก็ต้องห้าม ห้ามยื่นเงื่อนไขหรือข้อเสนออะไรที่ตามใจตัวเองต้องนึกถึง the greater good ค่ะนึกถึงมวลชนโดยรวมสาธารณชนโดยรวมมวลรวมทั้งประเทศอ่ะกำลังต้องการอะไรที่สุดจำเป็นต้องมีอะไรที่สุดนะคะแล้วก็มุ่งประโยชน์ไปเพื่อ greater good เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรจะ หันหน้าเข้าเจรจากับคู่กรณี แล้วอย่างหนึ่งนะคะจันจันจรอายุไข progress progress moon ตอนนี้อยู่สิบห้าองศาราศีพฤษภกำลัง เอ่อจะเข้าจะเข้ากลุ่มรักเนี่ยกันยานี่แล้วนะคะเนี่ยเนี่ยระยะเวลาเดียวกันเลยนะคะเป็นเจ้าเรือนสามคือการเจรจาค่ะ มองมองทุกคนเป็นแบบพี่น้องมองคู่กรณีเขานี่เป็นพี่น้องร่วมชาติอ่ะ เพราะเรือนสามมันหมายถึง brother sister เออเป็นพี่น้องร่วมชาติ เพราะฉะนั้น จับมือกันแทนที่จะมานั่งตีกันหรือว่าปฏิบัติกับ แต่ละฝ่ายทั้งคู่กรณีเหมือนกันนะคะคู่กรณีปฏิบัติกับรัฐบาลรัฐบาลปฏิบัติกับคู่คู่กรณีเสมือนหนึ่งศัตรูพลิกค่ะ เปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นหุ้นส่วนซะ หันหน้าเข้าเจรจาเปิดโอกาสรับฟังเขาอย่างตั้งใจ ฟังว่าเขาพูดอะไรแล้วคู่กรณีเขาฟังรัฐบาลว่ารัฐบาลจะขอคำเสนอแนะอะไรก็ให้คำเสนอแนะแลกเปลี่ยนนะเพราะว่า เพราะว่าเรือนเจ็ดเนี่ยมันมันเป็นได้ทั้ง Open Enemy ศัตรูเปิดเผยแล้วก็คู่กรณีหรือคู่ความ และ Partnership เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็น Partnership ซะนะคะเพราะว่าเสากำลังกุมเรือนเจ็ดเสาก็คือเป็นเจ้าเรือนจิตถูกไหมผู้นำแล้วก็ government รัฐบาลอะ พลูโตคือเจ้าเรือนปัตตานีอะคู่กรณีอะ ต้องมาหลอมรวมกันค่ะเพื่ออะไรเพื่อราศีกุมค่ะ The Greater Good เราประท้วงกันมาจนจะถึงขนาดนี้แล้วใช้วิธีเดิมแบบเดิม ทำเรื่องเดิมๆซ้ำเดิมเหมือนคนบ้า ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงลองพลิกวิธีคิดใหม่มา เอาขออนุญาต สามรัฐและผู้นำต้องเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องคือ Saturn ค่ะ Saturn เลือกทำที่ที่สิ่งที่ถูกต้องมาก่อนสิ่งที่ถูกใจ แล้วก็ต้องต่อ Public เนี่ยเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เปิดเผยต่อ Public ให้สาธารณชนให้สังคมให้มวลชนเอ่อขอโทษค่ะให้ชุมชน ให้สาธารณะเพราะเรือนสิบเรือนสิบหมายถึง Public นะคะหมายถึงประชาชนจะรู้กันทั่วเลย ให้เขาเข้าใจด้วยว่าเรากำลังทำอะไรแล้วเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่พูดพูดพูด blah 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 และประชาชนก็ไม่เข้าใจเลยเพราะว่าอย่าลืมนะคะเราเราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยหนังสืออ่านดวงชนกรรมแล้ว คำแปลเสาอยู่เรือนสิบอะถ้าเกิดการเสียหายขึ้นมันจะอื้อฉาว ประเทศชาติเราจะเสียชื่อมากเพราะเรือนสิบมันเป็นเรือน public อะเขารู้กันทั่ว เพราะฉะนั้นรัฐและผู้นำต้องเลือกทำสิ่งที่เป็น Saturn เสาร์คือสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจ สิ่งที่ถูกใจไม่ใช่เสาร์ค่ะ แล้วก็ต้องถูกต้องต่อ Public ค่ะ เปิดเผยสาธารณะให้ทุกคนรับรู้ค่ะ Public รับรู้นะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ค่ะ เพราะว่า Saturn หมายถึง responsibility ค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่ออะไรคะ เรือนสิบก็คือ career ค่ะ อาชีพ อาชีพตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง เรามีตำแหน่งอะไรอ่ะ เราต้องทำ ทำสิ่งที่เราได้รับตำแหน่งมาอย่าง อย่างหมดใจ เราเป็นเจ้ากระทรวง fake news ใช่ปะเราต้องทำหน้าที่ของเราสิ career แล้วก็ทำให้มันเป็น the calling เพราะเสาร์มาเรือนสิบไงเสาร์จรมาเรือนสิบถูกปะใช่ไหมคะสำทำหน้าที่สมตำแหน่งหน่อยสสฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างสร้างสรรค์ให้ให้สมกับตำแหน่งตัวเองนะคะ เอ่อเอ่อ รัฐะที่อยู่สาธารณสุขก็ต้องรับผิดชอบสุขภาพของมวลชน รัฐมนตรีคลังก็ต้องมานั่งคุยกับสาธารณสุข ถ้าสาธารณสุขจะล็อกดาวน์อ้าวแล้วชาวบ้านจะมีอะไรกิน ต่างคนต่างต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างไหนคะ อย่างเคร่งครัด เพราะว่าเขามาเป็นดาวเสาร์ เสาร์ไม่ได้เอื้อโอกาสให้เราวิ่งเล่นค่ะ เสาร์ต้องมีวินัยเคร่งครัดรับผิดชอบอย่างแบบเต็มที่แบบชนิดที่เรียกว่าเสาร์อ่ะ คือยอมยอมตายคาคาแอกคาเกวียนอ่ะ เออ ต้องแบบนั้นถึงจะแก้ได้นะ ถึงจะแก้ได้นะ ถึงจะแก้วิกฤตเนี่ย สิงหากันยานี้ได้นะคะ สี่ใช้ปราชญ์ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองสร้างทางฝ่าวิกฤตแบบใหม่ที่เราอ่านจากไหน เพราะว่าเสาเนี่ยก็เป็นเกษตรราศีมังกรด้วย มังกรคือราศีของเรือนเก้าเรือนเก้าหมายถึงผู้เป็นปราชญ์ philosopher เป็นปราชญ์ที่รู้จริงมีภูมิรู้ขั้นสูง แล้วก็ดันเป็นเสาก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ ผ่านประสบการณ์มายาวนานเป็นคนเก่าคนแก่ของบ้านเมืองอะแล้วมาช่วยกันคิดวิธี disrupt ค่ะฝ่าวิกฤตฝ่า crisis ในรูปแบบใหม่ เพราะว่ากลุ่มพลูโตถูกไหมพลูโตหมายถึง crisis ด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ดึง ดี เอ็น เอ แต่กำเนิดของชาติไทยออกมาให้ได้ ผู้นำต้องทำนะคะ เพราะว่าเข้ามาเป็นเสาเสาจรไม่ใช่ดาวอื่นจรมานะคะหนึ่งเลยของการจิตอาสา เพราะว่าดาวเจ้ารักของเราดาวศุกร์ไปลอยอยู่ในเรือนสิบเอ็ดคือจิตอาสาจิตสาธารณะ ความเมตตากรุณาก็คืออาทิตย์อยู่เรือนสิบสองถูกไหมความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันศุกร์เป็นทั้งอุดทั้งเกษตรเอ่อราศีราศีมีนได้เกษตรเพราะว่าแลกราศีกับเนปจูนเนปจูนก็คือหมายถึงความเอื้อเฟื้อเมตตากรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็มีมีธรรมะในใจตามเรือนดาวเจ้าเรือนเก้าเสาได้เกษตรในเรือนแปดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรือนแปดนะอันนี้อันนี้พี่ขอเสริมนะเรือนแปดหมายถึงความตาย หมายความว่าเราต้องเข้าทำตั้งสติให้มั่นแล้วก็ยอมรับการสูญเสียและความตายว่าห้ามไม่ได้ ใช้ธรรมะเข้าไปเยียวยาเข้าไปทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งไปถึงก้นบึ้งนะเรือนแปดนะคะ ทีนี้เอ่อ secondary progress เอ็ม ซี จรกุมเนฟเนฟจูนเดิม ถ้าเราทำตรงนี้ได้นะคะ ดึง ดี เอ็น เอ แต่กำเนิดของชาติไทยออกมา ความจิตอาสา ความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็ธรรมะในใจคนแบบนี้ ถามว่าทำไมพี่โจพูดอย่างนี้ นี่ดูเห็นไหม Progress เอ็ม ซี ค่ะ เอ็ม ซี ตอนอายุไขกุมเนปจูนเป๊ะเลยจริงๆ เป็นตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะ ที่เราทำได้เราเราแบบช่วยเหลือกัน เรามีตั้งตู้ปันสุขอะไรเงี้ย เราควรกลับมาทำใหม่นะคะ อาจจะอาจจะเป็นตู้ปันสุขเวอร์ชันใหม่ หรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ เช่นเช่นตอนนี้มีการส่งเข้ากล่องนะคะ มีการช่วยกันหางานแบบแบบนี้เป็นต้นนะคะ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันแบบนี้ภาพแบบนี้คนเอาออกมาเยอะๆ ไม่ใช่มาด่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 าทอกัน ดึงด้านดีที่สุด แล้วดึงด้านที่เป็น ดี เอ็น เอ ของคนไทยออกมาค่ะ เนี่ย เอ็ม ซี หมายถึง purpose ค่ะ จุดมุ่งหมายสูงสุด ของดวงวิญญาณเนี่ยเห็นไหมเขาจรอายุไขเขาจรน่ะหนึ่งหนึ่งดีกรีหนึ่งปีนะ กว่าเขาจะจรมาจนกระทั่งเจอเนปจูนน่ะ แล้วก็เนปจูนเนี่ยคือเจ้าเรือนของจิตอาสา แล้วเนปจูนก็เป็นเจ้าราศีของดาวเจ้ารักของเราอ่ะ เข้าใจยังเข้าใจยังทำไมพี่โจถึงอ่านแบบนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ การใช้ข้อมูลในเชิงข่าวไม่เลยค่ะ อ่านตามดวงแท้ๆเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราทำตรงนี้ได้เราจะบรรลุ soul purpose จะบรรลุจุดมุ่งหมายอันยิ่งใหญ่ของประเทศชาติของเรานะคะ นี่คือทางแก้ทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ จากพี่โจมนทานีนะคะ อ่านตามดวงเมืองรัตนโกสินทร์แบบ Western Astrology ค่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ทำล่ะ หรือเราทำไม่ได้ เราจะเจอ Saturn Transit ราศีกุมเสาจรราศีกุมจะเดินหน้ามาฉากรักเราสนิทองศา กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีหน้า แล้วก็จะมาเจอยูเรนัส transit ยูเรนัสจรราศีพฤษภเข้ากุมลักปลายมิถุนายนแปลว่าระหว่างกุมภาถึงมิถุนายนเราจะเจอสองดาว มันจะเป็น time frame ค่ะ กรอบกรอบเวลา ที่ทำฉากกัน Saturn กับยูเรนัสจะหมายถึง chaos เขาเป็นคู่ดาว chaotic upheaval คือคือบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรนะคะ ทั้งสองดาวทำฉากกันก็จะบอกถึงมุมฉากนะ บอกถึงอุปสรรคที่ชนะยาก ยืดเยื้อยาวนาน จากไหนคะ จากผู้นำของบ้านเมือง จากปราชญ์ของบ้านเมือง แล้วก็จากต่างชาติกดดัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะคะ เพราะราศีกุมเป็นลัคนาประเทศจีนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนผู้นำ มีการปฏิวัติ หรือมีวิกฤตการเงินในช่วงนั้น เพราะอย่าลืมยูเรนัสเดิม เขาลอยเรือนสองเรือนการเงินนะคะ ทีนี้ความร้ายแรงว่าถึงขั้นเปลี่ยนผู้นำมีการปฏิวัติหรือมีวิกฤตการเงินเนี่ยมันขึ้นกับว่าเราบริหารเสาจรตอนนี้ยังไงคะ เพราะอนาคตมันยังมาไม่ถึงถูกไหมอันนี้เราพูดถึง future อนาคตยังมาไม่ถึงถูกไหมคะ เรามีโอกาสแล้วนะกลางสิงหาถึงกันยายนที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขทำสิ่งผิดให้ถูกต้องซะ <coughs> ฟ้าให้โอกาสเราแล้ว เราจะทำไหม ถ้าเราไม่ทำเราเจอตรงนี้แน่นอนเลย upheaval บ้านเมือง เกิดการผันผวนการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ถึงขั้นมีการเปลี่ยนผู้นำมีการปฏิวัติหรือวิกฤตการเงิน แต่ถ้าเราทำได้ ยูเรนัสจะกลายเป็นการ เปลี่ยนหรือพลิกตัวเราแบบ มั่นคงถาวร เราจะมีความมั่นคงทางการเงิน เราจะมี โอกาสดีๆมากมายเลยที่เข้ามาจากไหนคะ ปีแห่งการทำฝันเป็นจริงค่ะปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ จากไหนนี่เลยค่ะ ปีแห่งการพลิกวิกฤตจนฝันเป็นจริงรุ่งเรือง สงกรานต์ปีหกห้าเป็นต้นไปเนปจูนจะจรเนปจูนจรมาในระยะ เนี่ย เนี่ยกลุ่ม กลุ่มดาวเจ้ารักของเราอ่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะเนปจูนเดินช้ามาก สิบสี่ปีเปลี่ยนหนึ่งราศีเดินช้ามาก เนปจูนจรมากลุ่มเสาค่ะ เนี่ย ดาวเจ้าราศี หรือ dispositor ของศุกร์จรมากลุ่มศุกร์เอง แล้วเนปจูนได้ตำแหน่ง เกษตร จรมากลุ่มศุกร์ซึ่งเป็นมหาอุด สุดยอด แล้วพี่บอกว่าฝันเป็นจริงจากไหนเรารู้อยู่แล้วเข้าเรือนสิบเอ็ด สิบเอ็ดหมายถึง wish fulfillment ฝันเป็นจริงความปรารถนาคำขอไว้เป็นจริง แล้วเนปจูนเป็นดาวเจ้าเรือนสิบเอ็ดอีกต่างหากดาวเจ้าเรือนสิบเอ็ดลอยเข้าเรือนตัวเองโคตรยากเลย เพราะฉะนั้นฝันเป็นจริงของเราเลยค่ะจะมีอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เป็นความงดงามเป็นความเป็นความเจริญแบบงดงามอะค่ะ ของเราอย่างมาก เราจะเป็น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรักมากมายจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราถ้าเราเปลี่ยนได้นะ ยังไม่พอค่ะพฤหัสจรช่วงนั้นยังมากลุ่มตอนนี้อันนี้มันเป็นจุลเอ่อมิถุนา พฤหัสเขาเดินเสิร์ชก็เดินเร็วปรี๊ด ในราศีมีนนะเดินเร็วปรี๊ดมากแต่ว่าช่วงเมษายนเนี่ยเขาจะจรมากลุ่มศุกร์พอดีเลยเนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าเจอทั้งเนปจูนจรเจอทั้งพฤหัสจรกุมศุกร์ จะดีไปไหนคะ ศุกร์กับพฤหัส abundance เป็นดาวคู่หมายถึง abundance abundance ทางการเงิน ความร่ำรวย prosperity จิต abundance จิต prosperity มาหมดนะคะแล้วก็จะมองโลกในแง่บวก everything ทุกอย่าง มาเลยนะคะแล้วก็ไปเจอช่วงยูเรนัสจะมีการเปลี่ยนแปลง การมุมฉากมันก็จะไม่ร้ายแรงและจะกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องสู้และอาจจะต้องฝ่าฟันนะคะในการสร้างตัวเองอย่างไม่ย่อท้อเพราะเขาเป็น fixed sign ใช่ไหมเสาเป็นราศีกุม fixed sign ราศีคงที่เลยนะเป็นเป็นทอรัสพฤษภ fixed sign คงที่นะคะ เลือกเอาค่ะ เรา make a choice ได้เราเลือกได้ทั้งในฐานะรัฐบาลและผู้นำรัฐบาลและในฐานะ collective หรือประชาชนทั้งประเทศต้องร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะ อะไร เพราะเราเป็น ทีม ไทยแลนด์